โอ้โหหัวแดงเลย ไม่มีเหลืองเลยทุกคนไม่มีเหลืองผสมเลยเป็นไงล่ะการงัดเมาส์ของพี่มันโหดสักแค่ไหนทุกคนก็ดูเอาเออแค่นั้นแหละ แม่งโคตรคมเลยอ่ะกด skill ไปแม่งแบบ กระโดดปาดซ้ายแม่งงัดหัวเฉยเลยงงหัวเน่นเน่นไม่มีเหลืองเลยนะ ข้างหน้าเอ้ย เอ้ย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 ยิงไม่ทัน ยิงไม่ทันเลยกูโดนจับเลยกูโดนแม่งฝ่ายเดียวเฮ้ยเฮ้ยดันมา เฮ้ยระวังหัว นี่นะที่โอ้โหไม่ได้ มาดิวัดเปล่า โอ้เลยหัวเกินแม่ง งัดเมาส์แรงเกินไปโอ้ระเบิดชิบหายแล้วกูต้องวัดละอย่างเงี้ย ใจเย็นเฮ้ยมันจะก่อระเบิดกู สวนแม่งเลยกระโดดมามา โอ้ไม่ตาย ออกมาดิ โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งลูกยีแอบอ่ะเอ๊ะอเดฟเลยกูด้วยแม่งลูกยีแอบไอ้เหี้ยไม่มาวัดกับผมเลยเมื่อกี้ไม่งั้นแม่งตายแล้วหัวแตกไปแล้วถ้ามันออกมาวัดอ่ะ เออไม่ได้เล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยไม่ได้ครับน้องต้องวัดกันเลยพี่ใจใจหน่อยดีน้อง จะเล่นแบบนี้จะเล่นได้เปรียบพี่จริงๆนะพี่นะ เดี๋ยวน้องเจอคำบอกพี่แน่พี่จะบอกไว้ให้ มา ไอเนี่ยมันต้องให้ให้กูหัวร้อนแหละเหมือนเกมที่แล้วแหละกูว่านะ เหมือนเกมก่อนเลยที่แบบเล่นแม่งโคตรเซลอะครับฟ้าจัดแม่งไม่ดันที่อะไรเลยประเด็นอะเน็ตกูแม่งปิงเลยนะ เฮ้ยยิงกูเจ็บตลอดไอ้เหี้ยกูแขน เอาเลยนะไปแดก โอ้ไม่โดนไม่โดนเหี้ยอะไร โดนก็บ้าแล้วไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยิงกู มันมีกล้องเหรอวะเหี้ยไม่ยิงกูออกมาได้ยังไงวะ มาดิมาดิมาดิบอกมาโอ้ย กูเบื่อเฮ้ย มาตอนไหนพ่อหนุ่มเอ็งมาตอนไหนวะ กูหลบก่อนทุกคนไอ้พ่อหนุ่มนี่มึงมาตอนไหน แต่ประเด็นอ่ะมึงไม่ดันมึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงวะ กูเข้าไปเอาแม่งเลยมาดิมา กูบอกแล้วกูบอกแล้วตาย เป็นไงล่ะอย่างน้อยมึงก็เจ็บแหละเหี้ยหวานเบ้าหวานเบ้าของเราอ่ะ มึงต้องดันมาข้างหน้า จะเอ๋โอ้แม่งหนี skill เหี้ยอะไรวะ แม่งกดแม่งแบบเส้นทางทะลุแม่งไอวอลเลยแม่งแบบแตกหมดเลยไอวอลเพื่ออะไรวะมึงจะโหดเกินไปแล้วนะไอตัวเนี้ย ชิวๆมันต้องอยู่ข้างหน้านี่แหละไม่ว่ากูก็มึงนี่แหละจะตายอ่ะ แต่ที่แน่ๆกูว่ามึงเนี่ยตายเชื่อผมดิ ทุกคนมันไม่ได้ตึงหรอกไอตัวเนี้ยมันแค่เล่นแบบ จริงๆมันมันไม่ได้เล่นที่อะไรหรอกคือเน็ตกูแม่งปิงแค่นั้นเองเอาจริงๆอ่ะ ข้างหน้าแน่คิดว่ากระโดดมาจังหวะนี้ ไอ้ ยืนโลกๆก็ตายครับกูแม่งเน้นหัวเลยผมอ่ะผมบอกแล้วผมยิงทีละเม็ดมันถึงจะคมเออ ถ้าผมโมโหแม่งกูแม่งกดยับแล้วอ่ะเมื่อกี้แต่กูแม่งใช้สมาธิไว้ทุกคนแล้วต้องแบบมีจิตให้นิ่งนะเชื่อผมดิมันถึงจะยิงดี จับวะ โอ้โหเกือบตายเจ๊เจ๊ อะไรวะโอ๊ยมากูจะแตกไอ้บอม มึงต้องสวนแล้วแหละไอ้เหี้ยไม่ทันละ เฮ้ยกู คือประเด็นอ่ะเน็ตแม่งปิงกูวิ่งหนีแล้วไอ้เหี้ยแม่งยิงกูโดน เจ้าผมดิเน็ตผมแม่งปิงจริงทุกคนใช่ไหมล่ะ แม่งยิงผมโดนได้ไงผมก็งงเหมือนกัน กูวิ่งแอบจนแบบ เรียกว่าอะไรจนแบบ จนแบบแบบ ช่างมันเถอะทุกคน ไอ้เหี้ย เน็ตกูแม่งปิงไปสี่ห้าวิอ่ะผมวิ่งแอบแบบหลบได้ละคือมันยังยิงผมโดนผมก็งงเหมือนกัน โอ้ยกูกระท้อไอ้สุดโอ้ย ไอ้เหี้ย ได้ได้วิ่งไปข้างหน้าใช่ไหมได้มึงเจอกูจะวัดแม่งเลย ใจเป้าใจกูเป้ามึงอะ ไม่ พักกับกูดิศาสตร์มาดิหัวตรงหัวนี่กูซ้ำศพแม่งเลยกูเกลียดแฮง ไงมึงซ้ำศพไป มันถึงจะเอาจริงเอาดิกูอยากเจอเอาจริงๆกับกูบ้าง บอกแล้วที่มันแล้วก็คือการซ้ำศพของพี่มาตะกี้ กูจะให้มันหัวร้อนเว้ย จะให้มันเล่นแบบไม่เป็นระบบเว้ยตอนเนี้ย คือแม่งเล่นแบบโคตรพิการ โคตรซิวอ่ะมันเล่นอ่ะ อยู่ไหนวะ ไม่ไม่มีว่าไม่มีว่าไม่มีว่าน่าจะข้างหน้าเลยกูคิดว่าแล้ว สามนาฬิกาสองหกห้าสี่ฟาเรนไฮต์ ลูกอีแอบอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงจะแอบกูไปถึงไหนวะคน มึงจะรอกูเผลอเหรอวะมึงจะตุ๋ยเนี่ยกูดูจากทรงแล้วมันน่าจะตุ๋ยแบบ feel ประมาณเนี้ยโอ้ว่าละไอ้ตาไอ้บอสสวยจุกหลบก่อน ชิบหาย มาดิลุงตุ๋ยอืม เปลี่ยนให้มันเป็นความแค้นให้มันเป็นพลัง เดี๋ยวมึงได้ ขอเล่นอาร์แล้วกันเฮ้ยเนี่ยกูเล่นอาร์แม่งซื้อบาเลตเฉยเลย มาดิมาดิ เกมนี้ขอต่อให้ก่อนนะทุกคนน่าจะ ห้าแหละคิดว่านี่ เห็นนะเห็นนะเห็นนะมันซ่อนตัวนะ โอ้ยยิงผมโดน กูวิ่งมาจนแบบเหี้ยวิทย์ มึงจะยิงกูโดนเฉยเลย ชุบ ไม่โดนโอ้โหปาระเบิดโคตรส้นตีนมาก เอ้ยมันอยู่ที่ไหนวะ โอ้ เล่นอย่างนี้เลยเหรอน้องเล่นอย่างนี้เหรอวะ ปาระเบิดโอ้ชิบหายกูโดนกูโดนเนี่ยกูโดนระเบิด ด้านนั้นเหรอมึงดันอุ้ยยังไม่สวนไม่ได้เอ้ยข้างหน้า โอ้แม่งไม่ตายเหี้ยได้ครับ ง่ายๆเหมือนตัวที่แรก แม่งเดี๋ยวแม่งเกือบอุ้ยมันน่าจะเข้าหัว ตั้งแต่นั้นแรกแล้วทุกคนเหี้ยไม่งั้นแม่งตายไปละ จะเล่นแบบนักแข่งให้ดูทุกคนผมเล่นได้เล่นแบบเนี้ย เล่นแบบมันอ่ะ ผมจะเล่นแบบใจเย็นๆเลยนะทุกคน รอวันเดย์มันไม่คมหรอก เอ้ยเชี่ยกูโดนระเบิดที่ไหนกูต้องตุยแน่เหนื่อยว่ะอ๋อ เอาเจอละทุกคนอยู่ใน คอนเทนเนอร์นี้สายงัดหัว ต้องเสียเขาก็